สำหรับข่าวนี้แอนก็ต้องออกตัวก่อนไปถึง เอฟ ซี ก้าวไกลนะคะแม่ เป็นแอนนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะทุกคน บางวันก็เป็นด้อมส้มบางวันก็เป็นนางแบบแม่ สักวันหนึ่งเถอะนะคะเกิดเขามารวมตัวกันขึ้นมาจับมือกันขึ้นมาระวังจะกลับตัวกันไม่ทันอ่ะ สำหรับกระแสในตอนนี้เรื่องของก้าวไกลก็ต้องยอมรับว่าเป็นประเด็นพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ นอกเหนือจากก่อนหน้านี้ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการคุกคามทางเพศ พอมาคราวนี้เนี่ยเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมเกี่ยวกับเรื่องของการตั้ง สามีหรือภรรยาอ่ะมาเป็นผู้ช่วยสสนะคะ เคสของที่จันทบุรีเนี่ยก็คือมีการตั้งสามีเนาะมาเป็นผู้ช่วยสสนั่นก็คือสสยานทิชาบัวเผื่อนนะคะ แล้วก็พอเกิดกระแสนี้ปั๊บคุณจิรัตน์ทองสุวรรณสสฉะเชิงเทราของก้าวไกลก็ออกมาเป็นอีกหนึ่งคนที่ยอมรับว่าตัวเองก็ตั้งภรรยามาเป็นผู้ช่วยสสเหมือนกัน ทีนี้เดี๋ยวแอนจะพาไปดูคุณโรมนะคะที่เขาได้ออกมาพูดถึงประเด็นต่างๆเหล่านี้ คือคุณโรมเนี่ย ยืนยันนะคะว่าในส่วนของก้าวไกลเนี่ยเราไม่ได้อยู่เฉยที่ผ่านมาเนี่ยคิดว่าเราพิสูจน์มาพอสมควรว่าถ้าเป็นประเด็นที่มันมีปัญหาจริงๆเนี่ยเราก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ให้มันถูกเรายอมรับว่าเราอาจจะไม่ได้เพอร์เฟกต์เราพยายามสร้างมาตรฐานใหม่กับการเมืองแต่ในขณะเดียวกันเราก็ยอมรับว่าเราก็อาจจะเจอกับปัญหากับความท้าทายที่เกิดขึ้นในพรรคของเราแต่สิ่งหนึ่งที่เราพยายามสร้างมาตรฐานมาโดยตลอดก็คือใครก็ตามถ้าผิดแล้วมันผิดจริงเนี่ยเราไม่เคยปกป้องดังนั้นถ้าเกิดว่าผิดพลาดไม่ถูกต้องเราก็พร้อมที่จะแก้ไข พร้อมที่จะทำให้มันดีขึ้น ตั้งแต่มีเรื่องของเมาแล้วขับประเด็นทางเพศจะเห็นว่าหลายๆพรรคเนี่ยมันก็มีปัญหาในเรื่องตัวบุคคลแต่ว่าความน่าเจ็บปวดในช่วงที่ผ่านมาซึ่งเชื่อว่าประชาชนคนธรรมดาหรือแม้กระทั่งตนเองเมื่อเจอกับการกระทำความผิดในหลายๆครั้งเราพบว่ามันมีความช่วยเหลือกันมันมีความพยายามในการปกป้องกันทำจนถึงขนาดกระบวนการยุติธรรมในหลายๆครั้งเนี่ยถูกทำลายอย่างสิ้นเชิงสิ่งที่ก้าวไกลพยายามไม่เป็นนั้นคือการปกป้องกันคือการช่วยเหลือกันที่ผ่านมาเรามีบทเรียนและเราใช้วิกฤตคัดคนให้เข้มขึ้นอ่า ก็คือในมุมของคุณโรมก็ออกมายอมรับว่าก้าวไกลก็ไม่ได้เพอร์เฟกต์นะแต่เราก็จะไม่อยู่เฉยนะคะก็เห็นว่าเดี๋ยวเตรียมจะสอบสสจันทบุรีกับกรณีในการตั้งสามีเนี่ยมานั่งผู้ช่วยนะคะ แล้วก็ที่เรื่องรับงานองค์รับงานเอ็นอะไรกันก็แล้วแต่เนี่ยก็เดี๋ยวจะรื้อกันทั้งสภาแหละนะคะอืม คือเนี่ยอ่ะตรงนี้หน่อยก็ได้นะ บอกว่า ในส่วนที่เราพยายามทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านในการตรวจสอบรัฐบาลก็เป็นส่วนที่เราเองเรียกร้องต่อสังคมให้ช่วยกันเป็นพลังในการตรวจสอบเข้าใจว่าสังคมสื่อมวลชนให้ความสำคัญกับเคสสสจันทบุรี แต่ก็พยายามเรียกร้องว่าเราก็ให้ความสำคัญกับการตรวจสอบนะคะก็คือมีการพูดถึงเรื่องของตั๋วสรหนึ่งก็คือตั๋วนายกแล้วก็เรื่องของสวทรงเอด้วยนั่นเองนะคะในขณะที่ทางคุณณัฐชาค่ะ ก็บอกว่า พรรคก้าวไกลเนี่ยเปิดกว้างนะไม่ว่าจะมีข้อมูลอะไรที่เปิดเผยออกมาในข้อมูลที่ถูกต้องเป็นจริงแต่ละคนก็ออกมาชี้แจงบางคนก็ออกมายอมรับและปรับปรุงแก้ไข แน่นอนว่าวันนี้พรรคก้าวไกลชนะการเลือกตั้งมาหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดที่นั่งจำนวนสสและผู้ช่วยสสก็ หนึ่งพันสองร้อย กว่าคนแล้วผู้ติดตามอีกคนละสี่คนก็ประมาณหกร้อยกว่าคนฉะนั้นคน หนึ่งพันแปดร้อย กว่าคนแน่นอนค่ะว่าอาจจะมีคนที่ไม่ตรงตามความต้องการของประชาชนบ้างหากเห็นว่านอกลู่นอกทางหรือนอกกรอบไปบ้างเนี่ยก็ส่งข้อมูลเข้ามาได้เลยส่วนกรณีที่มีการแต่งตั้งสามีเป็นผู้ช่วยสสทั้งทั้งที่ก้าวไกลเนี่ยก็เคยโจมตีพรรคอื่นรวมถึงสวในการแต่งตั้งคนในครอบครัวเนี่ยมาเป็นผู้ช่วยโดยใช้คำว่าสภาผัวสภาเมียเนี่ยนะคะ คุณณัฐชาเนี่ยบอกว่าคำว่าสภาผัวเมียเนี่ยคือตั้งญาติพี่น้องหรือคนสนิทมารับเงินเดือนโดยไม่ได้ทำงานซึ่งนี่เป็นข้อวิจารณ์ที่เราหยิบยกขึ้นมาพูดในสังคมฉะนั้นวันนี้สังคมตรวจสอบเรากลับมาก็เป็นเรื่องที่ดีก็ทำให้ประชาชนเนี่ยได้เห็นด้วยว่าก้าวไกลทำอย่างไรแต่อยากให้มองลึกลงไปกว่านั้นสาเหตุที่ตั้งมาเพราะอะไรมีการช่วยงานจริงหรือไม่ซึ่งดูเหมือนว่าสสทั้งสองท่านก็ชี้แจงแหละนะคะว่า เขาตั้งมาเนี่ยเขาก็ทำงานอะไรบ้างเขาก็ไม่ได้ตั้งมากินเงินเดือนเปล่าๆหรือตั้งมาโดยที่ไม่ได้ทำงานอะไรนั่นเองนะคะทุกคน